ผลศีลสมาธิปัญญานะทางเดิน หนูต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่พระบาลีเป็นทางเดินแห่งทางสิ้นกิเลส หนูต้องเข้าใจอย่างนี้ดิ ศีลสมาธิปัญญาทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล หรือยังไงหรือก็จะค้านอีก นั่นความจริงเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ขึ้นเวทีแล้วก็ต้องรวมตัวกันที่ลูกนะ ทั้งพระเถรเณรชีอุบาสิกา ไม่ใช่ว่าเป็นบ้ากัน ไม่ใช่อวดฉลาดปราดเปรื่องกว่าพระพุทธเจ้ามันก็ไม่ถูกนะ พระที่ท่านอ่อนน้อมถ่อมตนก็ต้องสาธุกับท่านด้วย ท่านมีดีอะไรท่านก็เผยออกมาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยหลักพระวินัยของพระ นี่คือเริ่มต้น เล่นหลักคำสอนที่ถูกต้องดีงาม ไม่ใช่ว่า สอนแต่เรื่องหลักคำสอน แต่พระวินัยตัวเองไม่ทราบใครก็สอนได้นี่มันก็เรียนกันทุกคนนี่ แต่ทำไมจึงไม่ ยึดหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้า แยกแยะนี่ฆราวาสถือศีลห้า ผู้ใฝ่ใจในธรรมถือศีลแปด สมณเณรถือศีลสิบ พระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ หรือพันข้อในบุพสิกขา มันก็ต้องศึกษาที่ลูกเนี่ยนะ ต้องเป็นแบบอย่างเป็นร่มโพล่มไทรเป็นเนื้อนาบุญของโลกให้ได้ เวทีนี้เป็นเวทีที่ประกาศถึง คุณ สมบัติที่เลิศที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้า เกียรติศักดิ์ของพระพุทธเจ้า ที่ขจรมาจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี ไม่ใช่ว่าข้าเด่นข้าเลิศข้าประเสริฐ เราจะเด่นอะไรเราจะประเสริฐอะไรเราจะเลิศอะไรพระพุทธเจ้าเรานั้นเลิศพระธรรมนั้นเลิศพระสงฆ์นั้นประเสริฐ มันต้องไปอย่างนี้ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนที่ ลองอยู่ทางฆราวาสญาติโยมที่ เขากราบ เขากราบคำว่าผ้าเหลือง ที่เป็นมูลมรดกของผู้เป็นพ่อคือพระเจ้าพระ นั่นคือพระแท้นั่น นี่พวกเราเป็นพระเทียมนั่น พระปลอมนั่น ตราบใดที่ศีล ไม่วิสุทธิศีลไม่บริสุทธิ์ พวกเราเป็นของปลอม อยู่ตลอดเวลาอยู่ตลอดเวลา มูลมรดกที่พ่อให้ ก็เป็นโมฆะ ไม่มีดีอะไรขึ้นมา ศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐจมจมเพราะพวกเราเป็นผู้ทำอยากเห็นการรวมตัวของพวกเราที่เป็นพระเป็นสมณะอุบาสกอุบาสิกาที่ทำที่วินัย ที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเหมือนกับวันนี้ จึงเป็นวันรัฐธรรมนูญ ที่เป็นตัวบทกฎหมายในการปกครองประเทศชาติบ้านเมือง รัฐธรรมนูญของพระล่ะ คือหลักธรรมหลักวินัยนี่ พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติตามหรือไม่ ทางโลกเขาก็ผิดบ้าง ถูกบ้างธรรมดาผู้มีกิเลส แต่ พวกเราไม่สมควรเลย ไม่เห็นว่ามีหน้าที่อะไรนี่ มีท่าหน้าที่เดียวก็คือรักษาหลักธรรมหลักวินัยนี่